สวัสดีครับ วันนี้พบกับไบริสต้าเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับมีปัญหานิดนึงครับ ตัวเจ้า Vespa Sprint ของผมนะครับมาเบรกหลังไม่สามารถใช้มือกำเบรกได้นะครับ น่าจะเกิดจากสายเบรกหลังขึ้นสนิมนะครับ อาจจะเป็นช่วงนี้ที่ฝนตกบ่อย แล้วก็ประกอบกับผมจอดรถ ตากฝนนิดนึงเนาะ แล้วก็บวกกับอายุของสายน่าจะประมาณสองปีแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็เลยทำการมาซื้ออะไหล่ใหม่นะครับ ก็คือสายเบรกหลัง Sprint นะครับ นี่เลย เส้นนี้ราคาห้าร้อยบาทนะครับ เบิกใหม่เลยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดฮิตมากที่เราต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆสมาชิกนิดนึงนะครับ ถ้าเราไปซื้อสายเบรกนะครับ เราต้องบอกด้วยว่ารถเราเป็นรุ่นไหนนะครับ อย่างเช่น Sprint จะมีตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ ซึ่ง Sprint ของผมก็คือเป็นตัวใหม่ คือ Sprint i-Get นะครับ ใช้กับร่วมกับ Sprint i-Get แล้วก็ Primavera นะครับ ก็คือใช้ด้วยกันสองรุ่นนะครับ เป็นรุ่น ใช้สายรุ่นเดียวกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ผมรื้อรถไว้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวกลับไปไปประกอบกันนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปไปดูนะ โอเคครับ ไว้เจอกันครับ บาย
โอเคครับ หลังจากที่เราได้อ่า อะไหล่เป็นสายเบรกหลังของ Sprint i-Get นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น i-Get นะ ก็ในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนอันเดิมนะครับ ผมได้ทำการรื้อรถไว้ละ แล้วก่อนรื้อรถผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ ก็คือไม่คิดว่าจะจะได้เปลี่ยนให้เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ อย่างสายเบรกเนี่ยครับไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะดึงหรือใช้เบรก หลังได้นะครับ เนื่องจากเกิดจาก ฝนตกนะครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแล้วก็ น้ำสามารถที่จะไหลเข้าตรงหัว หัว ตัว เห็นไหมครับหมุดเบรกตรงนี้ครับหมุดสายเบรกตรงนี้ถ้าน้ำเข้าไปได้มันทำให้ประมาณช่วงกลางๆของสายเบรกนะครับ เกิดสนิมได้นะครับ ซึ่งก็ อายุของสายน่าจะประมาณสักปีกว่าๆถึงสองปีนะครับมักจะเกิดอาการนี้นะครับ เป็นไปได้หนึ่งควรหลีกเลี่ยงการจอดรถตาก ฝนนะครับ ตากฝนนี่สำคัญมาก หรือเวลาล้างรถนะครับ ตรงตรงเบรกตรงนี้ครับเขาจะมีลูกยางนะครับอ่านี่ฮะ เป็นตัวกันเป็นตัวกันนะครับ กันไม่ให้น้ำเข้าเนาะ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ หาจระบี มาแต้มแต้มตรงนี้ก่อนนะครับ มาแต้มตรงนี้ก่อน ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า นี่คือวิธีการที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็คือใช้วิธีการแต้มจระบีเข้าไป ตรงนี้อาจจะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นของใหม่ นะครับ ก็จะ ดึงยากมาก ผมใช้วิธีการใช้จระบียัดเข้าไปในตรงนี้นะครับ เพื่อยืดอายุไม่ให้น้ำมันเข้าไปด้วยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาลองเปลี่ยนสายเบรกใหม่กันดู เนาะนี่ วิธีการที่ ง่ายๆที่สุดนะครับ คืออย่างไรก็ตามนะครับ การที่เราจะเปลี่ยนสายเบรกเราต้องรื้อ ส่วนของตัว ประกอบควบตรงนี้ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก๊ะหรือตรงตรงพักเท้าตรงนี้นะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการ สอดสาย เพราะว่าตัวสายเบรกเนี่ยค่อนข้างจะมีความยาว พอสมควรนะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คือเรา ถอดตรงชุดแบตตรงนี้นะครับ ถอดกล่องแบตตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้สอดสายนะครับ วิธีนะครับ สอดสาย ยกอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ สอด ระหว่างของคอตรงนี้นะครับ เขาจะมีช่องนะครับ มีช่องว่างที่ทะลุเข้ามา ตรงคานกลางตรงนี้นะครับ ตรงแบตเตอรี่นะครับ ให้เราแทงสายส่วนล่างนะครับ ที่เป็นสปริง ยัดเข้าไปในร่องคอตรงนี้นะครับ ค่อยๆยัดไปนะครับ ค่อยๆยัด จากนั้นเราก็ ใช้ นี่เลยครับ มือเข้าไปล้วงตรงช่องว่างครับ อย่างนั้นเห็นไหมครับ ก็ หางก็จะโผล่มาละนะครับ ค่อยๆดันลงไปนะครับ นี่นะครับ บอกแล้วว่าเราต้องรื้อตรงนี้นิดนึง จากนั้นเราก็ มันจะมีช่องอยู่ด้านล่างนะครับ จะมีช่องอยู่เล็กๆตรงนี้ครับ เป็นช่องสำหรับที่ให้สายเบรกออกโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ยัดค่อยๆไล่สายลงไป เนาะ ดูด้านล่างด้วย อ่า ตรงนี้ผมก็ดึงมา จนถึงตำแหน่งของเขาละนะครับ ส่วนข้างบนเราก็ นะครับ เมื่อกี้สายไฟเราอยู่ตรงนี้ อ่า แล้วก็ดันขึ้นมา สอดขึ้นมาตรงข้างบนครับ สอดขึ้นมาตรงนี้ครับ ข้างๆกับ แกน แล้วก็ ลอดตรง แกน แฮนด์ อ่า แล้วก็ดันมา ประจำตำแหน่งบล็อกอ่าเรียบร้อย เห็นไหมว่าถ้าเป็นสายเบรกที่โอเคอยู่ก็จะดึงง่ายๆแบบนี้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อย อ่า ตรงนี้เราใช้จระบี แต้มหน่อยนะครับ ช่วย เลยอย่างหนึ่งครับ นี่เลยครับ จระบีครับ ยัดไปเลยครับ กันน้ำเข้า ผมไม่รู้ว่ามันจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ใส่ไว้ไม่เสียหาย อ่า เนี่ยกันน้ำได้ โอเคครับเรียบร้อย เดี๋ยวเหลือข้างหลังนะครับแล้วเราก็ประกอบ เนาะแต่ตอนนี้เราไปติดตั้งข้างหลังก่อนโอเค จากนั้นเราก็ <laughs> เทสปรับ ความ ห่างนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ สักประมาณนี้ก็โอเค เรียบร้อย ย้ำว่าสายเบรกเวลาซื้อต้องซื้อเป็นรุ่นของของใครของมันนะครับอย่างเช่นถ้ารุ่นใหม่แบบตัวนี้ครับ i-Get ครับเราต้องซื้อสายเบรกรุ่น i-Get นะครับนะอย่าลืมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็มีโอกาสว่างๆก็ลองทำเองดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ยอมลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวต้องประกอบประกอบตัวนี้ให้เป็นเหมือนเดิมนะครับพร้อมที่จะใช้งานนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ